ครับคุณผู้ชมครับไปดูในส่วนของความเคลื่อนไหวต่อไปครับทางกรุงเทพมหานครนะฮะได้มีการเตรียมเตียงและศูนย์พักคอยพร้อมรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าสู่ระบบการรักษานะครับแล้วก็มีการเปิดแล้วนะฮะศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็มีการรับจองผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน QueQ ด้วยสามารถรองรับได้วันละห้าร้อยคนต่อวันรวมทั้งมีการตรวจเยี่ยมหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ บี เอ็ม วี สอง ด้วยนะครับให้กับประชาชนย่านคลองสานด้วยครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าจากการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทางนี้กรุงเทพมหานครก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลในสังกัด สำนักการแพทย์นะครับประกอบด้วยโรงพยาบาลหลักเนี่ยเก้าแห่งโรงพยาบาลสนามเจ็ดแห่งแล้วก็ Hospital อีกสามแห่งรวมทั้งสิ้นมีเตียง สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เตียงนะครับปัจจุบันก็มีอัตราการครองเตียงอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้แล้วก็มีศักยภาพในการที่จะเพิ่มเตียงเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน เตียงนะครับหากมีความจำเป็น นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็เปิดให้บริการศูนย์พักคอยแล้วจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่งนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เตียงปัจจุบันศูนย์พักคอยที่เปิดให้บริการมีผู้ป่วยเข้ารับบริการจำนวน สิบสาม แห่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เตียงศูนย์พักคอยที่เปิดให้บริการแต่ไม่มีผู้ป่วยเข้ารับบริการอีก เจ็ด แห่ง อีก เจ็ดร้อยห้าสิบแปด เตียงแล้วก็ศูนย์พักคอย standby mode นะครับอีก เจ็ด แห่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตียงซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่แล้วก็จะมีการรักษาตามระดับอาการของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีกด้วยนะครับรวมถึงยังมีการเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะแล้วก็จะมีการรับจองคิวในผ่านทางแอป QueQ ได้วันละห้าร้อยคนนะครับซึ่งพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่ตรวจการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาลที่บริเวณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าซึ่งก็มีหลายภาคส่วนนะครับร่วมกันลงพื้นที่แล้วก็ให้ข้อมูลซึ่งศูนย์บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นอกสถานพยาบาลที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าเป็นความร่วมมือกันระหว่างกรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยและก็ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นห้านะครับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าให้บริการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามและเข็มที่สี่นะครับรวมถึงเข็มกระตุ้นหลังติดเชื้อแล้วก็หายแล้วอย่างน้อยเนี่ยสามเดือนแก่ประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปทุกคนทุกสัญชาติเปิดให้บริการทุกวันนะครับระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับสามารถรองรับประชาชนได้วันละ ห้าร้อย คนแล้วก็สามารถที่จะจองคิวได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน QueQ นั่นเองครับนอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่ตรวจหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ บี เอ็ม วี สอง นะครับให้กับพี่น้องประชาชนย่านคลองสานด้วยนะครับซึ่งทางร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยดรกฤษณะวจีไกรลาศกรรมการเลขาธิการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครในการปฏิบัติหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่หรือว่า บี เอ็ม วี สอง นะครับหอการค้าไทยที่ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตคลองสานโดยมีนางสาวอาริยาเพ็งประเสริฐผู้อำนวยการเขตคลองสานนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็หลายภาคส่วนร่วมกันลงพื้นที่ซึ่งทางกรุงเทพมหานครจัดหน่วยบริการฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตคลองสานแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการฉีดวัคซีนได้รวมถึงผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังแล้วก็ผู้พิการให้ได้รับบริการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงปลอดภัยและครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งหน่วยฉีดวัคซีนดังกล่าวก็ให้บริการเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองและเข็มที่สามนะครับระหว่างวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาก็ ตั้งเป้าหมายในวันละ หนึ่งพัน คนโดยมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลตากสินครับเป็นผู้ดำเนินการควบคุมการฉีดแล้วก็มีศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบแปด กรุงธนบุรีสนับสนุนการเฝ้าระวังอาการหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับพร้อมกับบริการรถพยาบาลฉุกเฉินนอกจากนี้ในพื้นที่เขตคลองสานก็ยังมีจุดให้บริการฉีดวัคซีนหลักนะครับณโรงพยาบาลตากสินประชาชนสามารถที่จะเข้าระบบการจองคิวออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน QueQ ได้นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ ครับอันนี้เป็นในส่วนของท่านร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกนะฮะก็ลงพื้นที่ที่บริเวณของเขตคลองสานในการที่จะเยี่ยมรถ บี เอ็ม วี สอง นะฮะอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงการบริการฉีดวัคซีนได้โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยต่างๆนะครับที่ไม่สะดวกในการเดินทางก็มีการลงพื้นที่ไปอำนวยความสะดวกแล้วก็มีการเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนอีกที่หนึ่งก็คือที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างกรุงเทพมหานครหอการค้าไทยแล้วก็ทางเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับในการที่เปิดบริการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้เนี่ยสามารถที่จะจองคิวได้คุณผู้ชมผ่านทางแอป QueQ นะฮะรับได้วันละห้าร้อยคนนะฮะที่บริเวณชั้นห้านั่นเองคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่าอยู่ใกล้เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนผ่านทางแอป QueQ แล้วก็ไปรับบริการฉีดวัคซีนได้ก็จะมีทั้งเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามรวมถึงเข็มที่สี่ด้วยนะครับ